คุณเคยเจอกับปัญหามิจฉาชีพโทรมาหาเพื่อหลอกถามข้อมูลส่วนตัว หรือหลอกให้โอนเงินไหมคะ หลายคนนะคะ คงรู้สึกไม่สบายใจอย่างมากเลย เวลามีเบอร์แปลกโทรเข้ามา วันนี้นะคะ เรามีเทคนิคง่ายๆ ที่จะช่วยให้คุณเช็คและป้องกันตัวเองจากการถูกหลอกลวงเหล่านี้ วิธีแรกง่ายๆเลยนะคะ ที่สังเกตได้เลยคือ เบอร์โทรแปลกๆค่ะ มักจะขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายบวก แล้วก็ตามด้วยรหัสประเทศที่ไม่คุ้นเคยนะคะ เช่น เครื่องหมายบวก 669 เครื่องหมายบวก 697 เครื่องหมายบวก 698 เป็นต้น ถ้าเจอแบบนี้โทรมาหานะคะ อย่ารับสายเลย ให้ตัดสายทันที เพราะเบอร์เหล่านี้นะคะ มักเป็นมิจฉาชีพที่หลอกให้เราติดตั้งแอปพลิเคชัน เพื่อดึงเงินออกจากบัญชีได้ และบางครั้งนะคะ เบอร์มิจฉาชีพก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ปกติ หรือเบอร์ขึ้นต้นด้วย 02 เพื่อให้ดูเหมือนเป็นหน่วยงานต่างๆ แต่มี 2 สัญญาณที่สังเกตได้ง่ายๆ คือ เสียงตอบรับอัตโนมัติที่มักให้กดเบอร์หมายเลข หรือบางครั้งนะคะ ก็เป็นเสียงคนที่พูดข้อมูลส่วนตัวของเรา เช่น ชื่อนามสกุล แล้วอ้างว่าโทรมาจากหน่วยงาน หากเราไม่ได้ทำธุรกรรมกับหน่วยงานนั้น แนะนำให้วางสายทันทีค่ะ วิธีตรวจสอบเบอร์มิจฉาชีพง่ายๆนะคะ 1 เลย ค้นหาผ่าน Google ถ้าเจอเบอร์โทรแปลกๆนะคะ โทรมาลองเอาเบอร์ไปค้นใน Google ดู หลายคนนะคะมักแจ้งเตือนภัยว่าเบอร์นั้นเป็นมิจฉาชีพ วิธีที่2นะคะ ตรวจสอบผ่าน Facebook นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่พลเมืองดีออกมาโพสต์แจ้งเตือนถึงเบอร์แปลกๆ ถ้าเคยมีคนเจอเบอร์เดียวกันนะคะ เขาอาจจะโพสต์เตือน คุณก็จะรู้ทันค่ะว่าไม่ควรรับสายนี้ วิธีที่ 3 นะคะ ใช้เว็บไซต์ Blackseller เว็บไซต์นี้นะคะ จะรวบรวมข้อมูลจากผู้เสียหายที่โดนหลอกจากการใช้เบอร์แปลกๆ โทรมาได้ง่ายๆ วิธีที่ 4 นะคะ แอป WhosCall ติดตั้งแอป WhosCall ไว้นะคะ แอปนี้จะบันทึกข้อมูลเบอร์โทรไว้เยอะมาก เมื่อมีเบอร์ไหนนะคะ โทรเข้ามาก็จะปรากฏชื่อเตือนมีเบอร์ที่ไม่น่าไว้ใจ วิธีที่ 5 นะคะ ค้นหาใน LINE ใช้ LINE นะคะ เช็คเบอร์โทรได้ แค่กดเพิ่มเพื่อนแล้วเลือกค้นหาผ่านเบอร์โทร หากเบอร์นั้นนะคะ เคยลงทะเบียนไว้ใน LINE เราก็จะรู้ทันทีค่ะว่าเบอร์นั้นเป็นของใคร ต่อมานะคะ หากคุณต้องการแจ้งเบอร์มิจฉาชีพ สามารถติดต่อที่เครือข่ายโทรศัพท์ได้ เช่น AIS นะคะ ให้โทรไปที่เบอร์ 1185 TrueMove นะคะ โทรไปที่เบอร์ 9777 และ DTAC โทรไปที่เบอร์ 1678 ค่ะ จำไว้เลยนะคะว่าไม่ว่าแก๊งมิจฉาชีพจะใช้วิธีใด อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งโอน ห้ามใช้ข้อมูลส่วนตัว เลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือรหัสผ่านทางโทรศัพท์เด็ดขาด การรู้ทันคือการป้องกันที่ดีที่สุดค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดข้อมูลและข่าวสารดีๆอีก สำหรับวันนี้